สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ ไปดูข่าวแรกเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวทาง 5 ส มีนายกัลยาบุญกัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะแซวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะแซวทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ครับตลอดทั้งครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม และเจ้าหน้าที่ครับสาธารณสุขทางการแพทย์ในชุมชน และเจ้าอาวาสวัดครับและประชาชนก็ได้ร่วมการประชุมในโครงการครับวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับลงนาม MOU ครับ ร่วมข้อตกลงเพื่อการพัฒนาร่วมกันนะครับนี่ครับก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะแซวได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่เสมอว่าครับให้ความสำคัญในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นครับทุกองค์กรครับจะเป็นโรงเรียนจะเป็นวัดจะเป็นชุมชนถนนหนทางครับไฟให้สว่างครับและก็พี่น้องประชาชนเราก็ได้ร่วมกันแก้ปัญหาในชุมชนครับเพื่อการพัฒนาให้ชุมชนมีความสุขมีความเจริญต่อไป